สวัสดีค่ะ เสื้อที่เป็นที่นิยมในตอนนี้นะคะ ที่ร้านเราค่ะ ก็คือแบบนี้คอจีนแล้วก็มี รังดุมเป็นดอกไม้นะคะ ตอนแรกนกทำสีครีมงาช้างมานะคะ ตอนนี้มีสีใหม่เข้ามาเพิ่มค่ะ อันนี้เป็นสีโอวัลตินค่ะ ก็คือโอวัลตินสวยๆแบบนี้นะคะ เปรียบเทียบกับสีงาช้าง ใครที่ได้สีงาช้างไปแล้วนะคะ ก็สามารถสั่งสีโอวัลตินได้ค่ะ นี่เลยค่ะ อยากบอกว่าสีนี้ก็ใส่แล้วดูสุภาพเรียบร้อยนะคะ ใครที่เป็นเคยบอกนกว่าป้าผู้ใหญ่แล้วไม่ชอบสีนี้ก็ไม่ชอบสีครีมงาช้างก็รับสีโอวัลตินได้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีนี่ค่ะนกมีภาพนิ่งให้ชมดูว่าในแสงที่แตกต่างกันก็จะมีมุมมองของเฉดสีที่แตกต่างกันด้วยนะคะ ปูผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ พร้อมสวมใส่ได้เลยค่ะ รังดุมก็สวยเก๋ไม่เหมือนใครค่ะ อันนี้เป็นสีครีมงาช้างที่เคย ตัดก่อนหน้านี้นะคะ และเป็นที่นิยมของตลาดมากเลยค่ะ ฝากติดตามด้วยค่ะ